สวัสดีครับ cactus ริมรั้วนะครับ ลุงเท่งเจ้าเก่ามาแล้วครับ นี่ครับ มีคนเขาให้ลุงเท่งมา ตั้งแต่ต้นขนาดเนี้ย2 ปีกว่าแล้วครับ แต่ว่าไม่ออกดอกสักที มันเต็มกระถางแล้ว เดี๋ยว ลุงเท่งจะแยกกระถางแล้วกัน จะเปลี่ยนกระถางแล้วก็จะแยกหน่อมันออกมา เราจะได้มี จำนวนเยอะๆครับ เขาบอกชื่อมาว่าชื่ออิชินอปซิส อิชินอปซิสอะไรเนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าลุงเท่งพูดผิดก็คอมเมนต์บอกลุงเท่งด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่น เรามาลื้อ เอาหินออกก่อนเผื่อเอามาใช้ได้อีก บีบกระถางก่อน โอ้โห ไม่มีดินแล้วครับ มีแต่รากแล้วครับ โอ้ยอย่างนี้ก็ แยกไปปลูกเลย โคนก็ยุบหน่อยๆ โอเค เล็มๆรากหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็ไปล้าง เอาดินเก่าออกเหมือนเดิมแล้วก็ผึ่งไว้ สัก2 วัน ไม่ต้องแยกเลย ปลูกได้เลยเนี่ย เพราะว่า มีรากของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ครับเดี๋ยวเราไปรื้อให้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ตัดรากเอาดินอ่อนเข้ามาแช่น้ำแล้วเดี๋ยวเราล้างน้ำ แล้วเราก็จะมาผึ่งไว้ให้แห้งทั้ง2 วัน เดี๋ยวผมไปล้างน้ำก่อนนะครับ นี่ครับเรา ล้างสะอาดเอี่ยมแล้ว แล้วเราก็ทิ้งเอาไว้งี้สักวัน2 วันก็ได้หรือว่าเล็กๆนี่พรุ่งนี้เราขยันแล้วก็ปลูกได้เลย รอเราขยันแล้วค่อยปลูกแล้วกันทำแบบง่ายๆนะครับ แบบฉบับของลุงเท่งครับ ส่วนดินเก่านี่ เดี๋ยวเราก็ ผสมกับดินถุง6 ถุงร้อย 7 ถุงร้อยเอาไปปลูกต่อ ไปทิ้งแล้วเสียดายของครับ เดี๋ยวอีก2 วันเรามาปลูกกันนะครับ นี่ครับ ผ่านมา2 วันแล้ว แห้งดีแล้วครับ เราก็จะไปเตรียมดินปลูกกันนะครับ เดี๋ยวเราก็มาปลูกกันครับ ทีนี้เราก็มาเตรียมเครื่องปลูกกันนะครับ เอาใยมะพร้าวรองก้นเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ถ่านลงไป เพราะไม้ใหญ่แล้วไม่ค่อยต้องการความชื้นแล้วครับใส่ถ่านได้แล้ว ทีนี้ก็ใส่ดินปลูก ไปหน่อยนึงก่อนเขย่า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  ใส่ดินปลูกลงไปปึ๊บ เสร็จแล้วก็ออสโมโคสแล้วก็สตาร์เกิลจีกันเพลี้ยกันแมลง กันได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ใส่ไปก่อนครับ เสร็จแล้วก็ใส่ดินปลูกให้เต็มเลย เรียบร้อยครับเดี๋ยวก็ไปปลูกกันครับเตรียมดินเสร็จแล้วครับเราก็มาลงปลูกกันตอนแรกเราใส่ไม่ต้องเต็มหรอกเราก็เอาต้นไม้วาง แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเติมดิน เคาะก่อนครับ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่หินโรยหน้าทีเดียว เดี๋ยวปลูกให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะครับ นี่ครับ เราปลูกหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ โชยน้ำได้เลยเพราะว่ารากมันแห้งดีแล้ว โชยให้ดินมันลงไปเซ็ต ตัวหน่อยเวลายกมันจะได้ไม่ล้ม เพราะรากมันยังไม่ได้เกาะดินครับ แล้วเดี๋ยวพอ รดสักเที่ยวสองเที่ยวพอดินมันยุบเยอะๆเราก็ ค่อยเอาหินโรยหน้าใส่นะครับ ขอบคุณครับ เลี้ยงแคคตัสอย่างมีความสุขนะครับ กดติดตามลุงเท่งไว้ด้วยนะครับแคคตัสริมรั้วครับสวัสดีครับ